สวัสดีครับเป็นรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ อีกห้านาทีก็จะบ่ายโมงนะครับของวันพฤหัสบดีที่ ที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ห้าเนาะหลังจากที่เรา เปิดประเทศแล้วนะครับผมอยู่บน อำเภอเกาะสมุยนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับกลางอ่าวไทยครับ ก็อยากจะรีวิว ร้านอาหารถิ่นนะครับ ชื่อตาโขบางปอซีฟู้ด อยู่ตรงไหนล่ะ ผมคิดว่าก็ ถ้าไปทางนี้ก็จะไปตรงท่าเรือเฟอร์รี่นะครับก็จะอยู่ห่างจากท่าเรือเฟอร์รี่ไม่น่าเกินเจ็ดกิโลเนาะ ถ้าอยู่จากสนามบินก็น่าจะสักสิบกว่าโลนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งไม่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 ไกลนะครับไม่ไกล ไม่ไกล ก็หลังจากที่เมื่อวานผมได้รีวิว ร้าน เสบียงเสบียงแลนะครับอันนั้นก็จะเป็นเขาบอกว่าเป็น รสชาติแบบ อาหารใต้แต่ว่ามีความเป็นกลิ่นอายเพื่อเซิร์ฟ เสิร์ฟนักท่องเที่ยวเพื่อให้ความเป็นอาหารปักษ์ใต้จางหน่อยนี่เขาบอกว่าร้านนี้ เป็นร้านแบบ คนถิ่นทานอ่ะคนคนคนท้องถิ่นทานอ่ะเราลองไปดูกันหน่อยฮะ ในรายการ search ใน YouTube เออ no ใน Google Map ได้เลยนะครับ นี่เป็นถนนรอบเกาะนะครับถนนรอบเกาะ ร้าน เปิด สิบโมงถึง ยี่สิบสองนาฬิกาครับก็จะ เรียกว่าติด ติดทะเลไปเลย ติดทะเลไปเลยครับ เข้ามาปุ๊บบรรยากาศ เสียงคลื่นเลย นี่ฮะเม็ดทราย เรียกว่าติดทะเลเลยนะครับทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นนะติดทะเล โอ้โหหาดสวยงามมาก ที่เห็นตรงหน้านั้นนะครับ ที่เห็นตรงหน้าทางนู้นก็คือ เกาะพะงันครับเกาะพะงัน หาดริ้นเกาะพะงันจะอยู่ริมนู้นเลย โอ้โหตรงนี้สวยนะครับเขาเรียก เขาเรียกหาดหาดบางปอ หาดบางปอสวยจริงๆมุมนี้ คลื่นลมสงบเบาๆนะครับ นู่นเกาะพะงันนู่น นี่ฮะดูความกว้างยาวไกลของ หาดบางปอนะครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นหมู่เกาะอ่างทอง นี่ร้านอาหารนี่จำชื่อไว้เลยนะครับจำชื่อไว้เลย ร้านบางปอ เรา ลองไปชิมอาหารกันครับ โอ้ นั่ง ริมชายทะเล ทานอาหารกลางวันซีฟู้ดอ่ะไปชิมกันครับ แฟนรายการครับเรามาดู appetizer แบบบ้านๆกันสักหน่อยนะฮะ appetizer มาก็เป็นกากาปิกาปิย่างอ่ะกาปิย่างเสิร์ฟก่อนเลยเสิร์ฟก่อนเลย
ไม่รอแล้ว
มาอยู่บนเขาเรียกอะไรอ่ะ
ดิบดิบ
การาการา
ไม่น่าหมันเที่ยว
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอ่ะเดี๋ยวชีพทำแกะลอง
บอกกินเล่น
นี่มาอย่างนี้เลยนะฮะแฟนรายการ
เค็มไหม
อ่ะนี่นะ ดูดูดูเครื่องเคียงดิฮะมี
ไหนดูดิ
ถั่วถั่วฝักยาวแตงกวาแล้วก็ใบอะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูก
แปลกอ่ะ ต้องผัก
ว่าแล้วก็ชิมหน่อยฮะ
ถึงจ้ะไม่เป็นไร
เป็นไงเค็มไหม
อือหือ
นี่หมู่บ้าน
มีความหวานหวานหอมหอม
อืมก็ไม่เค็มเยอะนะเหมือนน้ำพริกกันแหละ
อืม
อร่อยดี
ถ้าใส่แมงดาไม่อร่อยนะ
ให้มาอยู่แค่นี้
น้ำพริกแมงดา
เหมือนเดิม
อันนี้เขาเรียกว่า เพิ่งทราบนะเขาเรียกเคยจีนะเคยจีอ่าเคยจี
เออเคยกิน
นี่หอยนางรมก็มาแล้วครับ อันนี้เรียกว่ายำสาหร่ายนะ
บาท ฉลามไม่ค่ะ
สลามไม่แพง
ครับยำสาหร่ายยำสาหร่าย
ไม่แพงเหรอ
สลามไม่แพง
อืม
ถูก
เออ
ชิมชิมยำสาหร่ายยำสาหร่าย
นี่แหละ เต็มห้าให้ห้าเนี่ย
อันเนี้ยนะ
อืมร้านเนี้ย
คือเหมือนเอาไปผัดน้ำพริกกะปิอ่ะ
โอ้
ต้น
มีหอยด้วย
อือ
ให้ขนาดนั้น
นี่หว่า
หือ
เลยเหรอ
อืม
กูให้ห้าแล้ว
ไหนวะ ไม่ใช่หอย
มีความเป็นใต้อะอย่างแรงเลย
รถบ้านๆจริงๆใช่ไหม
ยังไม่มีอะไรหัก
รถบ้านๆจริงๆเลยนะ
ไม่เผ็ดด้วยครับ
คนในหนังไม่มีนะเมนูแบบนี้นะ
อืม
ไม่มี
ลองสั่งดูนะครับ ยำสาหร่าย
ดีไปนอนตรงริมสระนะหลับเลยนะ
จริงๆนี่นะฮะเราก็มาดู เรซิพีส่วนผสม มีขิงด้วยอันนี้มีสาหร่ายแล้วก็มีกุ้งนะฮะ ผัดมีความเป็นกะปินิดนึง
ขอบคุณจ้ะ
นี่ใครเลือกตัวใหญ่แล้วพี่ต้นเหรออันนี้ใส่ เปลือกหมด แต่ว่าเมื่อวานร้านนั้นตัวใหญ่กว่านะ
ซีซ่าสลัดช่วยหลบไปหน่อยฮะ
สมิงเล ซี
พริกพริก เฮ้ย
ใช่ค่ะ
อ่ะเมนูยำ เขาเรียกไม่ใช่ยำหอยนางรมนะฮะเข้ามาทั้งห้าตัว ห้าตัวแล้วแต่สั่งนะครับนี่อันนี้ของผม
แต่มันได้วิวหลักล้านนะเหมือนร้านกาแฟ
นางรมครับเป็นรายการหอยนางรม
ดูเองไม่ได้เรื่อง
ใครถ่ายมันเดี๋ยวเราถ่ายให้นะเดี๋ยวไม่ไม่ต้องลบ
พี่ได้เอง
นะ ก็ดูคิ้วหนู
ก็ทำไมมันแสบคอ
หอยนางรมสดๆนะฮะ เขามีเคยจีมาให้ด้วย
กุ้งผัดกะปิสตอค่ะ
กุ้งผัดใส่สตอ
ไก่คั่วค่ะ
อะไรมาบ้างนี้อันนี้อะไรครับ
เนื้อปูผัดผงค่ะ อันนี้อะไรอะคะ
เนื้อปูผัดผงกะหรี่ครับ
วายคั่วค่ะ อ๋อ
อะไรนะคะ
วายคั่ว
วายเขาเรียกปลาหมึกเขาเรียกวายใช่ไหม
ปลาหมึก
เออวายคั่ว
วายวาย
ของไว้คือปลาหมึก
วายนี่คือปลาหมึกนะฮะวายคั่วแล้วก็สตอผัดกุ้งนี่
อ๋อ แต่มันมามา
เนี่ยน้องรี
เราก็ต้องสั่งข้าวเปล่ามาสักโถหนึ่งนะฮะแล้วก็ทานคู่กับ
อุ้ยพี่พงษ์เหมือนผู้หญิงเลย มาพี่ไต
ขา
เดี๋ยวเอาหอยออกก่อน พี่ไต
มีข้าวเปล่าข้าวเปล่ามาโถหนึ่งก็ประมาณนี้
โอ้ยพุงกำลังจะแตก
เอาจริงเหรอ นึกว่าพี่เอาจริง
มาละอันนี้ก็ข้าวเปล่าฮะข้าวเปล่า
อ๋อเดี๋ยวพอโรงแรมห้าโมงเย็นก็มีไอ้นั่นอีกแล้วนะ
เออมีมี
อ๋อไปเสบียงเลนี่ใช่ไหมเออ
นี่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 เนี่ยเคยนะฮะเคยจี
พี่ไตติดใจแล้ว
เคยจีใส่กับการาการา
อืม
คลุกข้าวอย่างแรง
ใช่ใช่
คลุกข้าวนะฮะคลุกข้าวกินกับข้าวเปล่า ข้าวนี้ไม่รู้มาจากที่ไหนนะฮะ อืม มีความเป็นใต้
อืมอร่อย
ถึงปักใต้ละถึงปักใต้ละ
ได้เลยอ่ะ
ใช่ไหม
อืมเจ้มจน
นี่ฮะถึงจาโตจาโต ต้องออกเสียงให้ดีหน่อยนะจาโต จาตอผัดกุ้ง
ลูกตอเขาเรียกลูกตอ
จาตอผัดกุ้ง
อืม
กับข้าวเปล่าข้าวเปล่าข้าว
คล้ายๆสตอก็เม็ดเหลืองใช่ไหม
อะไรนะคะ
ร้านนี้เป็นร้านแบบคนโลคอล
คล้ายๆเม็ดเหลียง
ไม่ค่อยมีฝรั่งมาทานนะฮะ อ่ะกินกินต่อ
แต่ความเผ็ดสู้คนในหนังไม่ได้นะ
นี่ไงฝรั่งมาข้างหลังเลย
อ๋อ
อือหือ หมาใต้ต้องตะตอนะตะตออย่าลืมนะในรายการ เคย เอ๊ะไม่ใช่เดี๋ยวเขาเรียกอะไร วาย
วายคั่ว
วายก็คือปลาหมึกนะฮะเนี่ย ถ้วยเล็กๆมา ตักใส่เข้าไป อือหือ กะทิมันมันมาเลย
แขกไม่
มันตักกับตะไคร้
<laughs> สำเนียงต้องแดง
คลุกข้าวร้อยอย่างแรง อาหารใต้เบาๆนะฮะ
สั่งอะไรเพิ่มได้นะพี่พงษ์
อืม
อันนี้เราเราเราก็เป็น
มันมาจานเล็ก
ดูดิลืมละ ปูผัดผงกะหรี่
มันมีปลาฉลามแกงส้มไก่ต้มขมิ้นแล้วอะไรนะ
นี่ปูผัดผงกะหรี่นะฮะ
ปลากระบอกปิ้งหุบมันนะ
อืมอืมใช่ใช่
เยอะอยู่เดี๋ยวลองดูก่อน
เนื้อปูเขาแกะไม่เรียบร้อย ข้างหลังผมนี่ เหลือไปเห็นนะฮะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ มาทานอาหารแบบ ออเทนติกนะฮะแบบใต้แท้ๆใครมีเพื่อนต่างชาติมาก็ควรจะพามาชิม อาหารนะครับเป็นแบบท่องเที่ยวเชิง gastronomy ท่องเที่ยวกินไป
คั่วเนี่ยที่ที่มีอะไร
หาเรือ
เราเรามาถึงเมนูหลักของทางใต้นะครับคือแกงส้มหรือแกงเหลือง
ใส่ ใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่เบียร์
เราลองมาชิม
อืมเนี่ยมา
อันนี้อะไรจ๊ะ
กันดูครับ
ฉลามไม่ฉลามไม่ใช่เลย
นี่คือแกงแกงส้มนะครับหรือว่าแกงเหลือง
น้ำแข็งไหมพี่ยง
อ่ะลองชิมดูนะครับ
บิ๊กแข็ง
เรา ราดไปเลย
พอหยุดกินแล้วจะเผ็ดไม่ใช่เลย
เราราดลงไปเลยนะฮะ
มันร้อน
ไม่กล้ากินวะ
เออที่ก็ไม่กล้ากินนะปลาฉลาม
มีกับเนื้อปลาเนื้อปลา
มันจะหนึบหนึบกินได้ก็เหมือนปลาแหละแต่
เรารู้ว่าเป็นฉลาม
เนื้อปลาเนื้อปลาราดลงไปเลยนะฮะ
มันจะหนึบ
แกงส้ม ในแกงส้มนะครับราด
หนึบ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 
รู้รู้สึกหนึบหนึบใช่ไหม
ราดข้าว
จะล้ามจะล้าม
ถ้าเกิดว่ากินแยกไม่ออกไม่รู้
แต่มันไม่ใช่ฉลามตัวใหญ่
เห็นอีกแล้ว
มันคือฉลาม
รออย่างแรง
เท่าแขนอะ
มันมันต้องใส่พริกไทยเพิ่มความคาวนะใช่ไหมใส่หรือว่าให้
เปรี้ยวหอม
โอ้ยลองแล้วเว้ย
อย่าลืมนะครับมาถึง แดนใต้ก็อย่าลืมแกงเหลืองหรือแกงส้มครับ
เดี๋ยว
มัน
อ่า
นี่คือปลากระบอกปิ้งหุบครับ
เออ แป๊บนึงนะ
โอ้โหนี่กว่าจะมานะครับเมนูนี้
ปิ้งหุบปิ้งหุบอ่ะ
ปลากระบอก
อันนี้แปลว่าแบบทำสดๆเลย
อืม
เสิร์ฟกับ
อืม
มะม่วงฮะมะม่วงยำมะม่วง
อืมมันจะได้
อ่ะลองเอาปลากระบอกปลากระบอก ย่างหุบ นี่ทำนานมากนะครับเมนูนี้เป็นเมนูที่มาทีหลังสุด
นะอร่อยไหม
ชิม
บอกก็มีน้ำมะพร้าวด้วยเนี่ยเห็นไหม
เออเอาดิเอาไหม น้ำมะพร้าวต้องกินที่นี่
มีความเป็นห่อหมก
เอาพี่ตามน้ำมะพร้าวไหมเอามาห้าลูกเลย
มะพร้าวครับร้านเนี้ยห้าลูก
นุ่ม
น้ำมะพร้าวห้าลูก
แบบเนี้ย
เห็นเขากินแล้วก็
ต้องตบด้วยมะม่วงอะครับ
พี่ยงกินยัง
ปรับให้
ไม่ถือนะ
ไม่ไม่ว่า
<laughs> ผักกับมือ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มมีสองแบบ
โอ้เนี่ย แล้วบุกมาถึงครัวนะฮะย่างให้เห็นเห็นเลย เชฟ ได้โปรโมทร้านลูก ในบรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้นะฮะ นั่งแบบสบายๆริมหาด
ฝรั่งเหรอ
เพราะว่าพวกมันปฏิบัติตัวกับยาย่าตูเล่แย่ จับแจ้งไว้ไม่ให้มันได้แชมเปี้ยนลีก
ใครอาจจะตบท้ายด้วย
กับยายาตูเล่ไง
มะพร้าวนะครับน้ำมะพร้าวน้ำหอม
คูโลโคโล
ทานเสร็จก็ ออกมา ดูวิวสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับแหมถ้ามายามเย็นก็ จะได้บรรยากาศอีกแบบตอนนี้ก็ ประมาณบ่ายสองนะครับ ฝนตกพรำๆนิดฮะ อาจยอดเยี่ยมเลยนะครับ นั่งเครื่องบินจากกรุงเทพ จากสนามบินสุวรรณภูมินะครับเพียง เซสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ หรือถ้าใครอยากจะนั่งรถมาก็ได้นะฮะคืนหนึ่ง แล้วก็จะถึงเช้าแล้วนั่งเรือ มาเฟอร์รี่มาอีกสักสองชั่วโมงหรือใครจะขับรถมาก็ได้ นะครับแล้วมันก็เรารถเนี่ยขึ้น เรือเฟอร์รี่ ที่ท่าดอนสักมาที่เกาะสมุยได้เลยครับ แล้วมาเที่ยวเกาะสมุยกันนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษ ขอบคุณอาหารอร่อยๆจากร้าน บางปอซีฟู้ดด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าสนนราคาเท่าไหร่ที่เราทานนะฮะอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับว่า
เอ้ยไม่เอาฉลามดิ
โต๊ะนี้เท่าไหร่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 
เตรียมที่สองพันเลยนะ
ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับทั้งโต๊ะที่เราเห็นนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทมาทานกันห้าคน นะฮะก็หารเฉลี่ยกันแต่ทุกคนอิ่ม
แล้วมะพร้าวอีกลูกไปเก็บไว้ไงจ๊ะ
อร่อยเลยนะครับ
อ๋อเอาไหมคะเดี๋ยวป้าเอาให้ป้าแถมให้เอาไหม
ขอบคุณแฟนเลยอ่ามีผลไม้มาให้ด้วย
เอามะพร้าวให้คนหลง
ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับรายการครับถ้ามาเที่ยวสมุยนะครับคือแถวเนี้ยเขาจะเรียกบางปอซีฟู้ดนะครับบางปอซีฟู้ดแต่ว่าถ้าจะมาทาทานร้านที่ผมมาทานเนี่ยต้องมีคำว่าตาโขนะครับ ตาโข ตาโข บางปอซีฟู้ด นี่ครับ นี่ฮะตาโขด้วยนะครับต้องมีคำว่าตาโขด้วยนะครับ